อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช ก็มีญาติโยมเนี่ย ก็มีคลิป พระเล่นสงกรานต์ ก็บางที ทางพระคุณเจ้านี่อาจจะสนุก แต่ว่าถ้าเรามองมุมในการนับถือเนี่ย มันจะเป็นการ แบบไม่เคารพ หรือแบบหาความเกรงใจไม่ได้ อย่างไปทาหน้าปะแป้งดินสอพอกเต็มหน้า ครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระสงฆ์ บางทีคนที่ทำเนี่ยอาจจะ ไม่รู้สึกผิดอะไร เราต้องเข้าใจหนึ่งนะว่า พระสงฆ์คุณเจ้าเนี่ยอย่ามัวแต่สนุกแบบในเทศกาลสงกรานต์เราต้องมีความสำรวม ในจิตใจของเรา ถ้าเรา แบบมีประเพณีเอาประเพณีมาแล้วเป็นการที่เรา คนไหนคนอื่น ในหมู่บ้านเนี่ย แล้วไปทำแบบ เหมือนพระเป็นเสี่ยวเนี่ย มันจะบาปกัน มันจะสนุกในตามประเพณีแต่เราต้องมีความเคารพ การสาดน้ำนี่ก็ถือว่าอนุโลม แต่บางทีบางโยมโดยเฉพาะโยมผู้ชายเนี่ย ไอ้พวกที่ไม่หัวซาบางทีเนี่ย เล่นเอาแบบ แป้งเอาเนี่ยไปลูบตามตัวตามพระคุณเจ้าเนี่ย มันจะไม่เป็นผลดี มันจะสร้างกรรมที่ติด แม้แต่เราจะบอกว่ามันเป็นประเพณีคุณจะต้องทำตามอย่างนี้ อันนี้มันไม่เหมาะสมนะ ทางพระอาจารย์มองดูแล้วมันไม่เหมาะสม ดูคลิปแต่ละปีเนี่ยก็ไม่มีพระรูปไหนเนี่ยที่จะมาพูดเรื่องนี้ การสงกรานต์เนี่ยมันเป็นความสนุกของญาติโยม พระเป็นที่น่า เลื่อมใสเป็นเนื้อนาบุญ การแห่พระออกไป รอบหมู่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคล โยมก็ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเองว่าอันไหนสมควรหรือไม่สมควร ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาจากไหนไม่รู้เอ้ยคุณมึงรู้จักกับกูกูรู้จักมึงมึงแค่บวชมาเฉยๆกูแปะเลย หน้าพระเต็มขาวโพลเลย มันก็เกิดการ ไม่สำรวจแล้วญาติโยมเห็นไปมันก็รู้สึกสังเวชนะ บางทีเห็นคลิปบางคลิปเนี่ยนะยิ่งปีนี้เนี่ย โยมหัวเราะแก๊ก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 นั่นเห็นไหม มันเป็นแบบอย่างที่ไม่เหมาะสม จริงอยู่ว่าประเพณีมัน เป็นของโยม แต่ว่าพระก็เป็น ที่พึ่งสิริมงคลให้แก่ญาติโยมในปีใหม่ ในช่วงสงกรานต์เนี้ยก็เล่นให้แบบมันมีสำรวมนะ ไม่ต้องไปถึงขนาดที่จะต้องไปให้โยมไป